สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจแฟน Channel ของ Manchester United ครับ เพจของเราเพจช่องเล็กๆครับ LSW เด็กผีครับ วันนี้เราจะมาทำหลังเกมนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านนะครับโอลด์แทรฟฟอร์ด รับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ หลังจากเกมเมื่อคืนนะครับ บอกเลยว่ามีประเด็นหลากหลายประเด็นมากที่เราจะมาคุยกันในเรื่องของรูปเกม การจัด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงครับ ใครที่เห็นด้วยนะครับผม คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง หรือใครที่ไม่เห็นด้วยกับผม คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง คิดต่างได้นะครับ อ่าสำหรับเกมเมื่อคืนนะครับ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ไมเคิลคาริกนะครับได้จัดลงไปมือประตูครับเดวิดเดเคอาร์นะครับคู่เซนเตอร์นะครับผมเป็นทาง วิกตอร์ลินเดเลิฟนะครับจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ ที่ใช้ในฤดูกาลเมื่อกี้แล้วฟอร์มค่อนข้างจะดี แบ็กซ้ายนะครับเราใช้เป็นอเล็กเตเลสแบ็กขวานะครับเราใช้เป็นทางเดียโก้ดาโร คู่เซนเตอร์ครับแม็กเฟสแม่งโคตรเบื่อเลยสองคู่เนี่ย ปีกขวานะครับผมถ้าตามผังที่พรีเมียร์ลีกแจ้งมาทางขวานะควรจะเป็น ซานโชส่วนฝั่งซ้ายควรจะเป็นมาคัสรัชฟอร์ด แต่ตอนเล่นวิธีการยืนนะครับผมมันกลับสลับกัน มาคัสรัชฟอร์ดกลับไปเล่นฝั่งขวาครับ แล้ว จาดอนซานโชกลับไปเล่นฝั่งซ้าย แปลกมาก ทำไมไมเคิลคาริกถึงทำอย่างนั้นผมไม่รู้ ตำแหน่งแนวรุกเบอร์สิบครับเราใช้เป็นทางบรูโน่ เฟร์นันเดสครับ ส่วนหน้าเป้าครับเราใช้เป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับ นั่นคือ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับของเราแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ อ่าทีนี้เรามาดูในเรื่องของรูปเกมนะครับ มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเกมเมื่อคืนนะครับผมหลังจากที่เราน่าจะทราบผลกันดีแหละแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนแล้วชนะ ปืนใหญ่อาร์เซนอลไปได้แบบพลิกนรกมาก สามประตูต่อสองนะครับ คือเอาง่ายๆเลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อคืนนะครับ ตั้งแต่นาทีที่หนึ่งเลยนะจนถึงนาทีที่ประมาณ สิบ ประมาณนาทีที่สิบอ่ะเอ่อก่อนที่จะเสียประตูแรกให้กับ เอมิลสมิธโล ผมบอกได้เลยว่าคือแม่งจะรับไปไหน ตั้งเกมรับแบบรับอะ แต่ว่า press แดนบนนะ press โดยที่คริสเตียโนโรนัลโดนะครับผม ล็อกไว้แค่หนึ่งตัว อ่าสมมติว่าเขามีเซนเตอร์สองใช่ไหมแต่โดจะไม่ press แบบวิ่งเหมือนกับคนอื่นคือโรนัลโดจะเข้าประกบแค่ตัวเดียว แล้วทุกตัวที่มันเป็นแนวรุกคือเข้า press เลย อันนี้คือเป็นแผนการที่ดีมากแต่ว่ามันก็ยังสามารถแก้ press ออกมาได้ง่ายๆครับเพราะว่า แน่นอนการ press แบบเนี้ยมันไม่ช่วยในเรื่องของการปิด ในเรื่องของการจ่ายได้มากนัก แต่ว่าโดก็มีการ pressing ขึ้นมาในเกมเมื่อคืนครับ อ่าเรามาดูนะครับผมจังหวะที่เสียประตู มันเป็นจังหวะที่ แม่งเฟส โคตรเล่นตลกอะไรก็ไม่รู้ ไปเหยียบเท้าดาวิด ดี เค อาร์ แล้วผู้รักษาประตูเจ็บอ่ะในกรณีที่ผู้รักษาประตูเจ็บตามกฎเลย ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างเช่นว่า ผมเป็นมือประตู แล้วเพื่อนผมเล่นแบ็คหรือเพื่อนผมเล่นอะไรก็ช่าง มาทำให้ผมเจ็บอ่ะแล้วผมนอนกองลงอ่ะ คือผู้ตัดสินมันมันไม่มีสิทธิ์จะเป่าอยู่แล้วอ่ะ นอกจากบอลมันจะตายถูกไหมแล้วก็เข้ามาดูอาการ แต่นี่ครับเป็นจังหวะเปิดมุมนะครับขึ้นมา แล้วทีเนี้ยแม่งไอ้เฟสมึงไปเหยียบเท้าของดาวิด เด เค อาร์ คือมันไม่ใช่ลูกฟาวครับ มันเป็นลูกที่ ผู้เล่นวิ่งชนกันเองแล้วเจ็บ แล้วก็เอมิลสมิธโรครับผมก็แปเบาๆเข้าไป คือมันเป็นจังหวะที่ผู้ตัดสินไม่ควรจะเป่าหยุดเกมซะด้วยซ้ำแล้วก็ลูกเนี้ยอาร์เซนอลควรได้ประตู ไม่ต้องเป็นดราม่าเลยอาร์เซนอลควรได้ประตู ได้ประตูแน่นอนเพราะว่ามันคืออาร์เซนอลไม่ได้ทำฟาวล์เราเลย แม่งเฟสเป็นคนทำฟาวล์ดาวิด เด เค อาร์ แล้วแม่งเสือกฟ้องผู้ตัดสินว่าเฮ้ยเพื่อนกูเจ็บ มันเป็นจังหวะผิดพลาดในการวิ่งของเฟสเอง เป็นผิดพลาดโดยตัวผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนะครับ ส่วนจังหวะต่อมาเรื่อยๆครับแมนยูก็พยายามจะครองบอลนะครับผมใช้การครองบอลนะครับในการเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายหรือพื้นที่แดนกลางทำได้ค่อนข้างดีแล้วครองบอลค่อนข้างนานครับตั้งแต่เสียประตูนาทีที่ประมาณ สิบสอง สิบสาม นะครับเกมได้หยุดไปประมาณ ห้าหก นาที นาทีที่ ยี่สิบ จนถึงเราได้ประตูประมาณท้ายครึ่งเวลาหลัง สามสิบ กว่าแมนยูครองบอลนะครับพร้อมที่จะโถมเข้าไปโถมเพื่อจะเอาประตูคืนมา แต่ว่าจังหวะที่เราได้ประตูตีเสมอครับมันเป็นจังหวะผิดพลาดแค่จังหวะเดียวเล็กๆน้อยๆทางจาดอนซันโชนะครับผมเออเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเข้าไปแล้วจ่ายลอดดากลูกนั้นโคตรสวยเลย มาให้กับทางเฟร็ดแล้วเฟร็ดแม่งโอ้โหมหาเทพมึงจะทำคอนเทนต์ไปถึงไหนมึงเหยียบเท้าเดวิด ดี เค อาร์ แล้วยังไม่พอมึงส่งให้บรูโน่ เฟร์นันเดสยิงแปรเรียบเข้าไป คือมีส่วนร่วมทุกประตูจริงนะครับครึ่งแรกของเฟร็ดคือมันต้องจดจำเฟร็ดในเกมเนี้ยคือมันมีส่วนร่วมทุกประตูจริงไม่ว่าจะเป็นประตูแรกที่อาร์เซนอลยิงหรือเป็นแอสซิสต์ประตูตีเสมอให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพีคมากนะครับหลังจากจบครึ่งแรกไปคือเกมมันมีอะไรเลยคือเราโถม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 อาร์เซนอลตัดบอลได้จะโต้โต้ไม่ได้เราโถมกลับเป็นอย่างนี้ตลอดครับครึ่งแรกคือเป็นเกมที่หมัดแรกอ่าแลกหมัดกันได้สนุกมากครึ่งแรก ครึ่งเวลาหลังนะครับผม รูปเกมเหมือนเดิมเลยแมนยูพร้อมจะโถมทุกเวลาแล้วการผิดพลาดของ อาร์เซนอลนะครับเล็กๆน้อยๆทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งตั้งแต่ต้นครึ่งเวลาแรก ด้วยความสุดยอดของคริสเตียโนโรนัลโดครับเอ้ยไม่ใช่ดิด้วยความสุดยอดของทาง มาคัส รัชฟอร์ดบอกได้เลยว่าลูกเนี้ยถ้าเป็นรัชฟอร์ดที่หวงจะยิง บอกได้เลยว่า ไม่ได้ประตู สองหนึ่ง แน่นอนแต่นี่ครับผมบรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับแทงไปให้มาคัส รัชฟอร์ด มาคัส รัชฟอร์ดคือตรงนั้นอะถ้ามันจะมีมุมที่รัชฟอร์ดเลี้ยงเข้าไปยิงเขาสามารถทำได้นะแต่รัชฟอร์ดไม่ทำเขา จี้เข้าไปนะครับจนถึงเส้นหลังตบกลับคืนมาให้กับคริสเตียโนโรนัลโดแปรเรียบๆเข้าไปลูกนี้ถือว่าการเป็นการชิ่งบอลได้ค่อนข้างดี นะ อ่ะทีนี้ เกมดำเนินไปประมาณห้านาที อาร์เซนอลทำเหมือนกับย้อนทางเลย แม่งเหมือนกับลูก สองหนึ่ง ของแมนยูเลยก็คือ ตบเข้ามาตบเข้ามานะครับผม ยิงตีเสมอ สองสอง แล้วหลังจากนั้นครับหลังจากเสมอ สองสอง แม่งอาร์เซนอลพร้อมที่จะชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ตลอดเวลาครับครองบอลได้โถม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  โถมใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือเป็นการทดสอบแนวรับมากๆแต่คนที่ช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เป็นอย่างดีเลยผมมองไปที่ เฟร็ดกับแม็กทอมิเนในเกมนี้ ปิดป้องนะครับแผงเกมแนวกลางของเราได้ค่อนข้างดีช่วยในการตัดเกมช่วยในการครองบอลได้เป็นค่อนข้างดี เสียอยู่อย่างเดียวคู่เนี้ย จ่ายบอลขึ้นหน้าแม่งโคตรไม่ work เลย จ่ายบอลขึ้นหน้าไม่ได้นอกจากว่าบรูโน่จะถอยลงมาเอาบอล แล้วแทงให้โดแทงให้รัชฟอร์ดวิ่งหรือซานโช ลงมาล้วงเอาเอง จะสามารถครองบอลขึ้นหน้าได้แต่ถ้าเกิดว่าบอลอยู่กับแม็กโทมิเน่ บอลอยู่กับเฟสรับรองบอลแม่งไม่ขึ้นหน้าแน่นอนครับยังไงบอลมันก็จะตายอยู่แดนกลาง นี่สำหรับครึ่งหลังนะจนถึงนาทีท้ายๆถือว่าไม่ท้ายประมาณนาทีที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ประมาณเนี้ย เป็นลูกที่อ่าซานโชนะครับผม แทงลอดดากอีกแล้วให้กับเฟร็ดเข้าขอบเขตโทษครับ แล้วเป็นทางอ่าโอเดกาดแม่งเสียจังหวะยังไงไม่รู้ไปสไลด์ขาเฟร็ดครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้จุดโทษ พีคมากดราม่าสุดๆลูกนี้ คือตอนแรกคือเกมมันปล่อยไปแล้วผู้ตัดสินจะไม่ให้จุดโทษแหละแต่ว่าทาง วี เอ อาร์ นะครับได้ทักท้วงมาว่าเฮ้ย มึงจะไม่ให้จุดโทษจริงเหรอแม่งสไลด์ขาขนาดนั้นไม่โดนบอลเลย หลังจากที่ไปดูอะไรนะ ไปดูจอ วี เอ อาร์ ปุ๊บผู้ตัดสินตัดสินใจได้เลยครับ จุดโทษ แล้วคนสังหารจุดโทษในวันนี้ครับ ไม่ใช่บรูโน่ต่อไปแล้ว เป็นทางคริสเตียโนโรนัลโดครับ ซัดจุดโทษเต็มข้อเข้ากลางประตู เปิดหน้าเท้ากว้างๆครับ ผู้รักษาประตูแม่งหลงทางไปเลย อันนี้ถือว่าดีมากๆสำหรับผู้รักษาประตูของเรา สำหรับคริสเตียโนโรนัลโดนะที่หลอกผู้รักษาประตูยิงตรงกลางแน่นๆตรงนั้นได้แบบสุดยอดมาก เข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเกมก็ดำเนินอย่างนั้นต่อไปเรื่อยๆครับ จนจบ เก้าสิบ นาที บอกได้เลยว่าการเล่นของแมนเชสเตอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทางอาร์เซนอลแมตช์ใหญ่เมื่อคืนเป็นเกมที่เปิดหน้าแรกทั้งสองเลย คือพร้อมจะเสียบอลทั้งสองทีม และพร้อมจะโต้กลับได้ประตูทุกเวลาทั้งสองทีม แต่มันวัดกันด้วยความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการผิดพลาดในแนวรับ การผิดพลาดในการ pressing การจ่ายบอลต่างๆ ถ้ามีทีมไหนทีมหนึ่งพลาดแม้แต่นิดเดียวนะครับ ทีมฝั่งตรงข้ามพร้อมจะลงโทษได้ตลอดเวลา อันนี้คือจุดเสียของทั้งสองทีมเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราดูจากเกมเมื่อคืนแล้วนะครับ ไมเคิลคาริกได้ทำการแก้เกมเป็นอย่างดี แก้เกมอย่างดียังไง ครึ่งแรกนะครับ เราพาบอลไปหาโดได้น้อยมาก แต่ครึ่งหลังครับ โดได้บอลเยอะ ครึ่งแรกโดแม่งลนเว้ย ได้บอลแม่งจะยิงอย่างเดียว แต่ครึ่งเวลาหลังนะครับคริสเตียโนโรนัลโดมีเวลาในการคิดวิเคราะห์ในการจ่ายคิดวิเคราะห์ในเรื่องของการจะยิงหรือจะจ่าย อันนี้คือเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างดีในการเล่นเกมรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอ่าทีนี้นะครับเรามาดูฟอร์มแต่ละตัวกันนะครับ คนแรกดาวิด เดเคอาร์แม่งโคตรเซฟอยู่แล้ว มันมีลูกหนึ่งอะที่โอโอโอบาเมยองหลุด <coughs> แล้วยิงแปเน้นๆเลยประมาณสามหลา แต่เดวิด เดเคอาร์เราเซฟไว้ได้ ถ้าลูกนั้นนะมันเข้าจบเลย แต่ก็ไม่แน่ครับ เพราะว่าเราดูจากภาพช้าคือมันล้ำหน้า วี เอ อาร์ ต้องทักท้วงอย่างแน่นอน แล้วก็มีลูกหลายลูกที่เดวิด เดเคอาร์แม่งโคตรเซฟ ผมให้คะแนนไปเลยสำหรับเดวิด เดเคอาร์นะ เจ็ดครับ พลาดไปสองลูกไม่เป็นไร มันเป็นการพลาดแนวรับด้วยนะครับ แล้วก็คู่เซนเตอร์แฮร์รี่แม็กไกวร์วันนี้กลับมานะครับ หลังจากที่หายไปนาน ฟอร์มตกบ้าง เจ็บบ้างนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของอ่าสะสมใบเหลืองครบห้าใบ หยุดพักไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ แฮร์รี่แม็กไกวร์กลับมาผมว่าฟอร์มเขาเริ่มจะกลับคืนมาเหมือนเดิมแล้วนะ มีจังหวะกระชากบอลขึ้นไปแนวหน้าเหมือนเดิมแล้ว มีจังหวะในการโหม่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแฮร์รี่แม็กไกวร์ในเรื่องของเกมรับครับ อ่าแน่นอนครับมันเสียสองประตูมันให้คะแนนเยอะไม่ได้อยู่แล้วเกมรับให้สักประมาณ เจ็ด เหมือนกับดาวิดเดเคอาแล้วกันนะครับส่วนคนที่เดอะแบกกองหลังจริงๆนะที่ผมมองคือตัวซ้อนของแฮร์รี่แม็กควายก็คือวิกตอร์ลินเดเลฟครับเกมนี้ผมให้เขาไปเลยแปด ถ้าเกิดไม่มีเลิฟนะครับผมบอกเลยบางจังหวะ เสียบอลบางจังหวะที่เขาสวนกลับขึ้นมาแล้วไม่มีเลิฟในการเคลียร์บอลจบเลยนะ คือเกมมันจะไหลกว่านี้มากถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นคนอื่นลองคิดดูดิเปลี่ยนเป็นไบยี่อย่างเงี้ยมันจะซ้อนได้ไหมอะเปลี่ยนเป็นทางใครอะ เปลี่ยนเป็นทาง ฟิลโจนเหรอมันจะซ้อนได้เท่ากับลินเดเลฟที่มันกำลังจะล่างทองตอนนี้ได้หรือเปล่า อ่า แบ็กซ้ายนะครับผมอาเลเตเลสผมชอบอะผมชอบเตเลส ในระหว่างที่ลุคชอเจ็บเนี่ยคุณให้เตเลสลงไปยาวๆเลย ไม่ว่าจะเป็นโค้ชคนไหนที่จะเข้ามานะเออเป็นราฟลังนิกที่จะเข้ามา คุณใช้เตเลสยาวๆเลย ผมว่าเตเลสมีของ คือเกมรับคือมันเป็นตัวที่สมดุลมาก คือผมเห็นจังหวะบางจังหวะที่เพื่อนทุกคน เติมแนวรุกเข้าไปเติมเติมเติมแนวรุกเข้าไป แต่ว่าเตเลสอะเมื่อเห็นเพื่อนเติมขึ้นไปเยอะแล้วเขาจะไม่ขึ้น เขาจะยืนอยู่เดียวกันกับแผงกองกลาง เขาจะไม่ขึ้นเติมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนถ้าเขาเติมไปกับเพื่อนนะแล้วทีนี้บอลมันโดนตัดได้ บอลโดนสวนกลับมันจะไม่มีตัวรอง แต่เตเลสครับเขาคิดลึกกว่านั้น เขาคิดว่าในการสวนกลับอ่ะมันควรจะมีตัวรองเพราะฉะนั้นเตเลสอ่ะผมให้ไปเลย เจ็ดจุดห้า เพราะว่า ในการหยุดยั้งอะไรต่างๆเขาทำได้ค่อนข้างดี เติมเกมรุกไม่เท่าไหร่วันนี้ปกติเตเลสจะเติมเกมรุกมากกว่านี้ส่วนลูก cross นะครับ early cross จากแนวกลางเข้าไปด้านหน้าเห็นน้อยวันนี้ cross ลูก cross ไม่ค่อยเยอะ cross เข้าไปไม่ค่อยตรงเป้าเท่าไหร่ไม่มีประตูในลูก cross early cross จากลูกอ่า ข้างๆฝั่งซ้ายของเตเลสในวันนี้ ฝั่งขวานะครับผม เดียโก้ดาโร่ เฮ้ยเล่นดีว่ะ เหมือนกับเขาได้โอกาสแล้วเขาอยากจะพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยผมก็เล่นได้นะผมไม่แพ้อารอนวันบิซาก้าเลย วานบิซาก้าโดน drop ไปครับเพราะว่ามันในเรื่องของการเติมแนวรุกอะไรต่างๆวันบิซาก้ามันหน้าเดียวเกินไปอ่ะก็คือเขาเติมแนวรุกขึ้นไปไหมได้บอล หนึ่งจังหวะกระชากกลับ แล้วก็จ่ายคืนหลัง วันบิซาก้าแม่งไม่มีลูกคอร์สไม่มีลูกกระชากเข้าไป ท้ายเส้นแล้วก็ตบกลับขึ้นมาเลย เห็นได้น้อยมากจากอารอนวันบิซาก้าแต่ว่าสำหรับดิโอโกดาโร่นะครับผมคือเขามีลูกแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะ มีลูกแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมว่าดาโร่ผมให้สักประมาณเจ็ดคะแนนได้เลยสำหรับแผงสำหรับ back four ส่วนแนวกลางนะครับผม เฟส เฟส infinity ครับผมไม่ให้คะแนน มัน content มากเกินไป เออทำให้ทีมเสียประตู มีลูกที่ จ่ายบอลเป็นแอสซิสต์ให้กับบรูโน่ เฟร์นันเดส มีลูกเรียกจุดโทษให้กับคริสเตียโน โรนัลโดได้ยิง มีส่วนร่วม สาม ประตู ใน ห้า ประตูหลัก ของเกมเมื่อคืน ถ้าจะให้คะแนนจริงๆนะเฟสผมชักอ่าผมจะให้อยู่ประมาณ ไม่เกินเจ็ด ไม่เกินเจ็ด ในลูกขยันของเฟสน่ะมันได้เว้ยแต่ว่าตามรูปเกมอ่ะคือเฟสมึงจ่ายบอลอะไรของมึงอ่ะ เฟสก็ยังเป็นเฟสครับการจ่ายบอลของเฟสยังไม่มีประสิทธิภาพมากพอในแนวกลาง แม็กทอมิเน่ผมให้หกครับ ลูกปะทะลูกโมงได้หมดแต่ลูกจ่ายเหมือนเฟสเลยมันไม่มีประสิทธิภาพในเรื่องของการจ่ายบอล เออนี่คือคู่แม็กเฟส ส่วนนะครับผมอ่า มาคารัตฟอร์ดมีหนึ่งแอสซิสต์ครับผมแล้วก็การกระชากลากเลื้อยวันนี้ทำได้ไม่ค่อยดีเอาไปเจ็ดคะแนนพอนะครับส่วนนะครับผมจารอนซานโชคือเขามีส่วนร่วมสองประตูในเรื่องของการจ่ายลอดดากได้ค่อนข้างดีเลยผมชอบว่ะจารอนซานโชผมแปดเลย ผมให้เป็น เอ็ม วี พี ด้วยซ้ำ ส่วนนะครับผม อ่าคริสเตียโนโรนัลโด โดครับโดยังไงก็คือโดไปเลย แปดจุดห้า สอง ประตู แล้วก็การวิ่งการ press วันนี้ทำได้ค่อนข้างดีการยืนตำแหน่งการประกบตัวนะครับเซนเตอร์หนึ่งตัวทำได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับคริสเตียโนโรนัลโด ส่วนบรูโน่ เฟร์นันเดสครับวันนี้นิ่งขึ้นเอาไป เจ็ดจุดห้า นี่คือหลังเกมทั้งหมดนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเกมใหญ่หนึ่งเกมที่เปิดล้านอ่าเปิดบ้านมาเยือนทาง ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ ถ้าทุกคนนะครับเห็นด้วยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับใครที่ไม่เห็นด้วยก็คอมเมนต์ใต้คลิปเหมือนกันว่าเห็นต่างจากผมเป็นยังไงเจอกันคลิปหน้าครับเด็กผีสวัสดีครับ